สวัสดีจ้า อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือมานาเนาะค่ะเนาะ มานา นี่คือเถียงนาของเรานะคะ เถียงนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเฮา อันนี้คือเถียงนาของเรา ลมพัดวีวี บรรยากาศดี สุดยอดมากค่ะ ร่มรื่น ร่มรื่นมาก เป็นหยังติ <laughs> ต้นกระบกพี่น้อง ต้นกระบกใหญ่ นาเฮามีต้นกระบกใหญ่นะคะเด้อ เบิ่ง อยู่บนเถียงนา อยู่หน้าเถียงนาเราค่ะ สวยงามบ่คะ ร่มรื่นมาก ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้อง ต้นใหญ่มาก หมากกระบกก็มี ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศของเรานะคะ อันนี้คือเถียงนาเนาะ อยู่เถียงนา เดี๋ยวจะพาไปชม อีกมุมหนึ่ง ที่นาของเราค่ะ เสียงนก นี่ก็จะลงไปไฮ่นาพี่น้องเฮา ไปเบิ่งสาปลาเนาะ เดินชมไปตามๆ กันนะคะ เดินชมไปตามๆ กันเนาะ นี่คือวิถีของคนชนบทเนาะ คือนาสาวอรบ้านนาเองจ้า ร่มรื่น อันนี้พ่อบ้านเพิ่นก็จะเอามาทำถ่านจ้ะ ไม้เพิ่นจะมาเฮ็ดถ่าน นี่ไม้เศษ ไม้เศษเพิ่นจะมาเฮ็ดถ่าน เฮ็ดถ่านแบบใด เพิ่นใช้อันนี้เด้อพี่น้อง เพิ่นใช้ถัง เพิ่นใช้ถัง เฮ็ดถ่านใช้ นี่คือถังเพิ่นเฮ็ดถ่าน อ้ายหนวดลาวจะเฮ็ดถ่าน ช่วงนี้บ่ทันว่างมาเฮ็ดว่าซั่น แต่เพิ่นก็เฮ็ด เฮ็ดประจำจ้า พอได้ใช้ บรรยากาศดีสุดยอดมากค่ะ ไปทางนั้นก็จะลงไปสระ ไปสระนาของเฮา ลงไปข้างล่างเลยสวนมันไป มันเอาไว้ทำพันธุ์ต่อ ก็เก็บไว้แบบนั้นล่ะค่ะ นี่คือที่นาของเรานะคะ สระปลาที่นาของเฮาก็มีเนาะค่ะเนาะ นี่คือสระเนาะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยจ้า ฟังเสียงนก นกกาเว้าฮ้องพร้อม เป็นบรรยากาศที่ดี หน้านี้บ่มีฝนก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเฮา บรรยากาศที่นาของเรา เสียงนก เสียงนกเขาฮ้อง โอ้ย ป่ามันก็แล้งหลายพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งหลาย เห็นบรรยากาศดีๆ เสียงนกกาเว้าฮ้องก็เลยอยากนำให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นำมาให้พี่ให้น้องมาเบิ่ง จ้า